VigorACS สาม นะคะ เป็นซอฟต์แวร์ของแบรนด์ DrayTek ที่มีไว้สำหรับจัดการอุปกรณ์ของแบรนด์ DrayTek โดยเฉพาะเลยค่ะ สามารถที่จะดูสถานะของอุปกรณ์นะคะ หรือแม้แต่การตรวจสอบสัญญาณของอุปกรณ์ หรือว่านะคะมีการแจ้งเตือนนะคะ เมื่ออุปกรณ์เนี่ยเกิดความเสียหาย สวัสดีค่ะ นี่คือ Easy Network เราทำ Network ให้เป็นเรื่องง่าย วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านเนี่ยมาแนะนำ Software Management นะคะ จากแบรนด์ DrayTek กันค่ะ จะเป็นยังไงนะคะ ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ Software Management ที่เราจะนำมาแนะนำกันในวันนี้นะคะ ก็คือ VigorACS สาม จากแบรนด์ DrayTek นั่นเองค่ะ เป็น Software Management ของแบรนด์ DrayTek ที่มีไว้สำหรับจัดการอุปกรณ์ของแบรนด์ DrayTek โดยเฉพาะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ Access Point Router หรือว่าสวิตช์นะคะ ก็สามารถที่จะจัดการได้อย่างครบครันเลยค่ะ สามารถที่จะดูสถานะของอุปกรณ์นะคะ หรือแม้แต่การตรวจสอบสัญญาณของอุปกรณ์ หรือว่านะคะมีการแจ้งเตือนนะคะ เมื่ออุปกรณ์เนี่ยเกิดความเสียหาย รวมไปถึงนะคะ การตั้งค่าการ config อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็สามารถทำได้นะคะบน VigorACS สาม เลยค่ะ และตัว VigorACS สาม ของแบรนด์ DrayTek นะคะ ก็มีอีกหนึ่งฟังก์ชันค่ะ ที่น่าสนใจเลยก็คือฟังก์ชัน วี พี เอ็น Drag and Drop ค่ะ คือการที่เราสามารถเชื่อมต่อ Tunnel ได้แบบง่ายๆ ในเวลาเพียงไม่กี่วินาทีค่ะ โดยการนะคะลากเส้นจากสาขาหนึ่งนะคะ ที่เราเรียกว่า เอช คิว นะคะ ไปอีกสาขาหนึ่งค่ะ ที่เราเรียกว่า Branch ค่ะ มันก็จะทำ วี พี เอ็น นะคะ ให้ระหว่าง site ที่เราลากเส้นนั่นเองค่ะ ซึ่งใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ เราเคยลงนะคะคลิปวิธีสอนการทำ วี พี เอ็น Drag and Drop ผ่าน VigorACS สาม แล้วนะคะ ถ้าเกิดท่านไหนนะคะ อยากรู้วิธีการทำนะคะ สามารถคลิกได้ที่ลิงก์ด้านบนนี้เลยค่ะ และถ้า partner แล้วก็ลูกค้าท่านใดนะคะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว และรู้สึกว่ามีความสนใจอยากลองใช้ VigorACS สาม จากแบรนด์ DrayTek นะคะ ตอนนี้เนี่ยเรามี สอง ฟังก์ชันให้เลือกด้วยกันค่ะ แบบที่หนึ่งนะคะ แบบ Self Installation ค่ะ ลูกค้านะคะสามารถซื้อ VigorACS สาม License เนี่ยไปติดตั้งที่เซิร์ฟเวอร์ของลูกค้าได้โดยตรง ซึ่งข้อดีของแบบที่หนึ่งเนี่ยนะคะ ลูกค้าเนี่ยก็จะเป็นเจ้าของ Account เองนะคะ แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ สามารถที่จะดูแลบริหารจัดการเองได้นะคะ แบบเต็มที่เลยค่ะ แต่แบบที่หนึ่งเนี่ยนะคะ ก็จะมีข้อจำกัดอยู่นะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อแบบ Self Installation นะคะ VigorACS สาม เนี่ยจะต้องทำการซื้อ license นะคะ ขั้นต่ำอย่างน้อยเนี่ยสิบ node ค่ะ และแบบที่สองนะคะ เป็นรูปแบบ Easy Network เอ ซี เอส Cloud ค่ะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ให้สำหรับลูกค้าที่ยังไม่ได้มีการวางงานนะคะ สูงถึงขนาด สิบ อุปกรณ์ที่จะซื้อแบบแรกนะคะ และต้องการนะคะที่จะใช้งาน VigorACS สาม นะคะ ที่จะดูแลอุปกรณ์ต่างๆของแบรนด์ DrayTek ก็สามารถที่จะซื้อแพ็กเกจ VigorACS สาม นะคะ ผ่านทาง Easy Network ของเราได้เช่นกันค่ะ ซึ่งข้อดีเลยนะคะ ก็คือล ลูกค้าเนี่ยไม่จำเป็นต้องซื้อ license นะคะถึง สิบ node และระหว่างการใช้งาน VigorACS สาม นะคะ ลูกค้าเนี่ยเกิดติดปัญหาหรือว่ามีข้อสงสัยใดๆขึ้นมานะคะ ก็จะมีทีมเทคนิคจากทาง Easy Network เนี่ยเข้ามาดูแลในส่วนนี้ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ติดตามพวกเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท easy network ดอท co ดอท ที เอช Facebook Fanpage Easy Network Line Official Account at Easy Network และก็ YouTube Channel Easy Network อย่าลืมกด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆจากทาง Easy Network ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
twenty, twenty feet wide. Lots of people packed in there, man.